สวัสดีครับผม เข้าครัวอีกแล้วครับ เข้าครัวมื้อนี้ มื้อนี้เราต้องมาเข้าครัวเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ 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 มื้อนี้นึ่งข้าวกันครับ นึ่งข้าวแล้วก็ผมสิพามาแกงอ่อมเนื้อครับ แกงอ่อมเนื้อ เพราะว่าผมรู้สึกว่า โอ้ แกงอ่อมเนื้อนี่แซ่บ แซ่บ แซ่บครับ นี่ครับ ใส่พริกเขาตำไป โขลกพริก โขลกพริกนะครับ โขลกพริก ตะไคร้ หอม ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งหน้าตาของมันนะครับ นี่ครับ ส่วนผมนะครับ เฮ็ดเรียบร้อยเนี่ย โอ้ย เนี่ยใหม่ๆ เลยครับ เนี่ยใหม่ๆ ใส่ผ้าขี้ริ้ว โอ้ ใส่ใบมังลักเขานะครับเนี่ย หอมขนาดนะครับเนี่ย ใบมังลักบ้านเขาแล้วก็ นี่ครับ อันนี้ขาดบ่ได้ครับเนี่ย โอ้ย โอ้ย หอม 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 ผู้ใดก็สิฮู้แล้วนั่นนี่ นี่ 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 บ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮานี่ โอ้ย แซ่บ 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 แซ่บครับ ผักชีลาวครับ ผักชีลาว เอิ้นว่าผักชีลาวอะไรก็ มันบ่แม่นเด้อ นี่ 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 เนี่ยก่อน เดี๋ยวให้มันได้การกันครับ เดี๋ยวผมสิผลงานออกมาแซ่บ ใส่ปลาร้านัวๆ จักหน่อยเนาะครับเนาะ แก้วมาน้ำมาให้ป๋าขวดนึงเร็ว น้ำกิน ข้าวผมก็กำลังกินได้เลยครับ เอาแนวนวลเลยครับ เดี๋ยวเฮ็ดกินเองครับ สุดยอดครับ ต้องห่วงครับ ครับ พอแล้วผม อันนี้เข้าที่แล้ว กล้อง เข้าที่แล้วครับ ผมก็ใส่น้ำครับ ขวดนึงนี่พอดีครับ ผมว่า นี่ทำเนี่ยครับ เพราะว่าเขาอ่อมถ้วยใหญ่ครับ ทำนี่พอดีครับ ปลาร้าต้องปลาร้าบ้านเฮานะครับนี่ ปลาร้าบ้านเฮาเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ อุ้ย ปลาร้านี่แบบข้นๆ เข้มข้นเลยครับ นัวๆ ครับ เดี๋ยวครับปลาร้าข้นๆเลยครับใส่หลายๆเลยครับปลาร้า นี่ ใส่แทนน้ำปลาแทนครับ ให้มันเข้มข้นนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยช่วงจะตบท้ายเดี๋ยวผมจะใส่นี่นะครับนี่ครับ ใส่เลือดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมันจะยาวพอเดี๋ยวฮอดตอนใกล้ๆอีกสิเดี๋ยวผมจะ จัดการให้เบิ่งอีกทีนึงครับสวัสดีครับผม